โจฮันเดินเข้าหาเตะไปไม่โดนครับเตะขามาครับเหวี่ยงหมัดมาแล้วอู้ศอกกลับแลกกับหมัดขวาโอ้ล้มลงไปครับโจฮันถอยมาต่อยหน้าแล้วล้วงลำตัวโอ้โหลงไป รัสเซียที่ว่าดุเจอหมัดนี้จุกจนร้องไม่ออกวันนี้พาไปชมคลิปการแข่งระหว่างโจฮัน กาซาลีนะครับผมเจอกับทาง Temirlan Bekmurzaev ครับนักชกวัย 25 ปีจากรัสเซียครับโจฮันวันนั้น 16 ครับผมเตะขามาครับเทเมรันเดินโอ้โหหัวซ้ายไม่ถึงครับจับขามาต่อยหมัดไป โจฮันวันนั้นนะครับมาต่อยในศึก ONE Lumpinee 36 ครับที่ประเทศไทยครับกำลังจะ 17 นะครับตอนนั้น 16 กว่านะครับกำลังจะขึ้น 17 ครับ ตั้งใจว่าเอาชัยชนะเป็นของวันเกิดอุ้ยเหวี่ยงมา หมัดเมื่อกี้เสียวเลยครับจับไว้ก่อนนะผมเทเมรันโอ้แลกเหวี่ยงมันเมื่อกี้โอ้โหหมัดหนักทั้งคู่นะครับใช้หมัดได้ดีครับ basic หมัดดีครับ เดินเข้าหาครับโจโจ้ครับเตะขามาแล้วอุ้ยเหวี่ยงซ้ายครับโอ้โหน่ากลัวเลยครับเตะขาก่อนแล้วหลอกเตะขามาทางซ้ายครับผมแล้วเตะซ้ายมาเอาทางโจฮันเอาคืนเหมือนกัน นักชกมาเลเซียอเมริกันครับอุ้ยแลกหมัดกันครับจับมาแทงเข่าแทงเข่าคืนทันกันนะ ลูกนี้พลิกเหลี่ยมมาตีเอาครับ โอ้ห่างกัน9 ปีครับเก๋าจะบทสดหรือสดจะเขย่าครับโอ้ดูครับมาครับหมัด ซ้ายขวาของทางเทเมรัน เดินเขาใส่โดนล้วงลำตัวครับโจโจ้บอกไม่เป็นไรมาเลยเราหมัดขวาสวนขึ้นไปเหมือนกันมาพี่มาผมคืน เดินเข้าใส่ครับต่อยครับเนี้ยเอาคืนบ้างครับเตะบัตรเอาอาวุธกันใช้ไม่ได้แตกต่างกันครับเตะขามา เทเมรันก็เหนียวอุ้ยเจอแข้งซ้ายครับแล้วแลกหมัดกันโอ้หมัดซ้ายของทางเทเมรันกี้เข้าเป้าครับแล้วต่อยซ้ายมาครับเหวี่ยงซ้ายได้สวยนะครับเทเมรัน หมุนตัวครับโอ้ยจะถีบครับไม่โดนครับเดินเข้าหาครับผมโจโจ้ล้วงลำตัวคืนบ้างครับเอาเราเจอหมัดขวาครับเล่นลำตัวมาขวาคืนครับโอ้โห ดูฮะโดนมาผมคืนทั้งนั้นครับ เดินเข้าใส่ครับ เตะขาแล้วก็นี่ครับโอ้โหซ้ายแล้วขวาแล้วซ้ายอีกทีนึงเจอแข้งซ้ายสวนขึ้นมา หมัดของเทเมรันก็ไวนะครับโอ้ดูครับแหมเตะมาแล้วเจอหมัดไป ทางของโจโจ้ใช้แข้งหน้าได้ดีครับนำมาครับแข้งซ้ายครับแล้วต่อยขวาครับจังหวะนี้อุ้ยแหมเสียวไส้ครับเมื่อกี้โอ้โหหมุนตัวจะศอกกลับครับดีว่ามุดหัวเข้ามานะครับถ้าเกิดไม่ได้มุดหัวนี่แหมโดนเข้าไปอาจจะมีสิทธิ์มึนๆเหมือนกันฮะ เดินมาเตะขาครับผมต่อยแล้วเตะอีกทีครับ อุ้ยโดน ตะแข้งมาแต่ว่าก็คือโดนหมัดแล้วเตะคืนเลยทันทีครับผมเทเมรันโจโจเตะสูงมาเอาครับวงในว่าไงจับมาแล้วพลิกทุ่มออกไปครับไม่เอาครับไม่เล่นด้วยครับ ถอดหัวเลยนะครับเมื่อกี้ฮะ นี่ฮะทีมซ้ายหน้าทำได้ดีครับสำหรับทางเทเมรันครับ หมัดซ้ายของโจโจ้ไม่ถึงครับเตะซ้ายไม่ถึงเหมือนกันโดนเตะขาเหวี่ยงมาแล้วหมุนตัวศอกกลับโอ้โหจังหวะนี้สวนกันครับจะศอกกลับแต่ว่าหมัดขวาของทางโจโจ้ก็ไปเหมือนกันแต่ว่ากรรมการไม่ได้อะไรครับมันน่าจะเป็นลูกจังหวะ หล่นในแบบแค่เสียหลักครับแต่ว่าหมัดชุดเมื่อกี้ทำได้สวยครับ ขึ้นบนลงล่างเตะขามาเหวี่ยงครับแล้วจะเข้ามาวงในแล้วผลักออกไป ถอดเลยครับ โจโจบุกเข้าใส่ต่อยครับ เตะขามาเจอหมัดของทางเทเมรัน ดึงหลบไปได้ครับหมดยกที่หนึ่งครับแม่ยกที่หนึ่งนี่น่าจะเป็นเทเมรันนะครับผมที่ออกอาวุธเข้าเป้ามากกว่านะครับทำคะแนนไปก่อนนะฮะแต่ต้องแก้กันว่ายกสองจะแก้แบบไหนยังไงครับ โจโจ้ครับยังมีเวลาครับหวดขานำไปก่อนเลยฮะ3 ยกนะครับผมยกละ3 นาทีพัก1 นาทีครับ กติกาเน้นออกอาวุธเข้าเป้าครับ ดูครับดูแหมเข้ามาเจอหมัดแล้วก็เกือบโดนเข่าครับ เตะขามาเตะมาครับซ้ายมาอุ้ยแรงหมัดกันจังหวะนี้เว้นมากโอ้โหแหม1 2 3 4นะครับจังหวะสวยครับทางของเดเมรันแต่ว่า โจฮันก็มุดหลบเข้าไปได้ครับ โอ้ทำได้ดีนะฮะ ถือว่าออกอาวุธ basic อาวุธดีทั้งคู่นะครับหมัดเท้านะครับ เดินเขาใส่ครับแข้งซ้ายมาแล้วอุ้ยเจอหมัดซ้ายของเทเมรันอีกแล้วครับโจโจ้พยายามจะเข้ามาครับแต่เทเมรันก็ดักต่อยแล้วก็ถอยออกครับมีการมองครับโอ้โดนเตะครับโอ้โหขึ้นหัวไปเมื่อกี้นี่ฮะทางเทเมรันพยายามจะมองพี่เลี้ยงนะครับ จะต้องการวิธีแก้อุ้ยล้วงลำตัวไปครับโอ้ได้สวยครับ เตะขวาสูงมาครับเจอหมัดไว้แล้วล้มลงไปครับผลักอีกที ก็โจโจ้ไม่ได้ทำอะไรครับจังหวะเมื่อกี้แค่ล้มลงไป แค่เดินข้ามเฉยๆนะครับอาจจะไม่ได้ตั้งใจครับเตะขาครับเอาฮะหวดมาแล้วหวดสูงเจอเหวี่ยงขวาครับแล้วกอดรัดไว้ครับ พลิกมาจะพยายามแทงเข่าครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคแบบนึงครับต่อยแล้วติดตัวครับต่อยมาล้วงลำตัวโอ้ต่อยแล้วโอ้โหเตะขวาสูงครับผมจังหวะเมื่อกี้เดินบุกเข้าใส่ครับ มาฮะสามขุมเข้าหาเลย เมลันวนออกครับโจโจ้ก็บอกว่าให้เดินมาเจอกันหน่อยกลางหน่อยครับแต่ว่าก็จริงๆมันเป็นแท็กติกของแต่ละคนนะ ไม่ได้เกี่ยวครับ มาครับมาจับ ยังไม่มีอะไรแทงเข่ามากรรมการแยกออกมาก่อนนะ เดินบุกเข้าไปเหมือนเดิมครับเตะขาไม่ถึงครับ เทเมรันนี่ฮะโอ้ล้อดักต่อยขวาครับ ถือว่าล้อจังหวะเคาน์เตอร์ได้ดีครับเล่นลำตัวขึ้นหน้าครับมาครับผมซ้ายขวาโจฮันบุกเข้าใส่เตะขวาไปโอ้โหจับมาแทงเอาครับพลิกเหลี่ยมทุ่มลงไปครับโอ้ยลูกนี้สวีปสวยครับเตะตัดได้สวยเลยทีเดียว เดินบุกเหมือนเดิมครับ แต่ว่าต้องระวังหมัดให้ดีหมัดสวนของเทเมรันเทเมรันวนออกมาแล้วโอ้ยจะฟาดหมัดไม่โดนครับเตะไปโอ้ยหลุดออกไปก่อนครับกรรมการไม่อนุญาตให้โจมตีต่อครับ หลุดออกจากเชือกแบบนี้มันป้องกันตัวไม่ได้ครับ เดินเข้าใส่แล้วฟันศอกเข้าไปครับเอ้ยโอ้โหโดนศอกบ้างแล้วครับ ยกหนึ่งยังไม่ได้มีเท่าไหร่ครับแล้วเดินเข้าหาเตะสูงมาพยายามจะต่อยขวาสวนครับเล่นลำตัวครับต่อยท้องไป เดินมาครับดึงมาแล้วโอ้โหหมัดขวาขึ้นหน้าแล้วหมัดซ้ายเข้าลำตัวครับโอ้ยดูฮะมาอยู่มุมพี่เลี้ยงพอดีครับสายหน้าแล้วครับโอ้โหเหมือนทำท่าเหมือนจะ จะออกมาเลยนะครับ ไม่ไหวครับส่ายหน้าครับแล้วสุดท้ายกรรมการยุติการชกครับ โอ้สุดยอดนะครับผมทางโจโจ้ครับโจฮัน กาซาลีครับ เดี๋ยวดูกันครับผมเดี๋ยวว่าจะมาให้ดูจังหวะภาพช้านะครับ ว่าเป็นยังไงแบบไหนบ้างครับ จังหวะที่จบของไฟต์นี้ครับนี่ฮะลุกเข้าใส่ครับติดติดแล้วฟันศอกลงมาครับโอ้โดนหัวไปครับผมเทมิรันโดนแล้วก็ถอยกรูดมาครับแล้วทางโจโจ้ครับเดินครับเอาครับประชิดครับเล่นพยายามจะเข้าใกล้ให้มากที่สุดครับให้ออกอาวุธได้ง่ายครับแล้วเตะมาติดเชือกพอดีครับโอ้เกือบไปครับหมัดขวาเหวี่ยงคืนมาเราดูลูกนี้ครับเล่นลำตัวครับโอ้ต่อยเข้าไปที่บริเวณลำตัว น่าจะเริ่มมีอาการครับเริ่มจุกแล้วครับ แล้วทิ่มซ้ายมาไม่โดนดูครับ ขวาบนแล้วนี่ฮะโอ้ต่อยท้องครับ liver shot ครับหันหน้ามานี่เจอโค้ชพอดีครับเมดี้ซาทูนครับ แต่ว่าทางเทเมรันไม่ไหวแล้วผมออกอาการครับดูฮะพยายามหายใจเข้าหายใจออกแล้วผมทางแล้วก็ทางเมดี้ซาทูนพยายามบอกว่าให้หายใจเราดูโอ้โหนี่ฮะจุกครับร้องไม่ออกครับจะออกแทนครับ โดนเข้าไปแบบนี้ครับแล้วก็นี่ฮะออกอาการแล้วครับว่าไม่เอาครับไม่ไหวครับกรรมการก็นับถึง10ครับยุติการชกไปครับโอ้โจโจ้ครับผมไฟต์นี้ฮะถือว่าทำได้ดีมากๆนะครับผมก็สามารถที่จะชนะ TKO ไปได้ครับผมในยกที่2นะครับโอ้สุดยอดจริงๆครับจากยก1เนาะตามนะครับเราก็มาไล่ทำนะครับโจมตีได้นะครับ แล้วก็นอกจากนั้นครับพอคว้าสัญญามูลค่า 3.7 ล้านบาทครับเป็นนักกีฬาอายุน้อยที่สุดของ ONE Championship นะครับผมที่ได้รับสัญญาไปแบบนี้นะครับโอ้สุดยอดจริงๆนะครับก็สำหรับทุกๆคนนะครับคิดว่าโจโจ้เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับผมฝีมือดีแบบไหน หรือว่าอยากเจอกับให้เจอกับใครเนี่ยคอมเมนต์บอกแอดทีหน่อยนะครับอยากดูคลิปโจโจ้เจอใครบอกมาได้เลยนะครับ กูเดือดจัดเลยนะครับผมเมื่อกี้ฮะขอแห้งเลยครับสำหรับใครที่อยากดูมวยยาวๆ แล้วชอบน้ำแข็งละลายจนจืดนะครับผมแนะนำแก้วเก็บความเย็นใบนี้เลยครับใส่น้ำแข็งนะครับผมตั้งแต่คู่แรกยันคู่เอกยังอยู่ครบครับผมเย็นเจี๊ยบชื่นใจแน่นอนไม่เสียรสชาติด้วยครับอยากได้แก้วอื่นๆไว้ดูมวยพิกัดร้านนะครับผมได้ในลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับผมไปกดซื้อได้เลยนะครับไว้เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ
ฝากกดติดตามช่อง Hero Muay Thai ด้วยนะครับ
เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์บอกแอดทีหน่อยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์ แชร์ และกดติดตาม จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ และกิจกรรมดีๆในครั้งหน้าครับ รักษาสุขภาพด้วยนะครับ สวัสดีครับ